สวัสดีครับแบม สวัสดีครับ แบม อั่น แบมมาเป็นหมอลำ มาเป็นหมอลำอยู่นามวิหคคณะแรกบ่นี่
แม่นครับ คณะแรก
เอ้า แต่กี้เฮ็ดหยัง
แต่กี้ก็เป็นนักร้องประกวดครับ เรียนไปนำประกวดร้องเพลงไปนำ
เทิงเรียนเทิงประกวด
แม่นครับ
อ๋อ เดี๋ยวนี้ อ่า เป็นหยังบ่ เราจะ อ่า อายุเท่าใด ตอนนี้อายุเท่าใด
ตอนนี้อายุยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองเอ้ายังน้อยน้อยอยู่ตั่วหนิ
แม่น ครับ
อ้าว เกิดมื้อวานนี่ อั่น แล้วบัดนี้เป็นนักร้องประกวดตั้งแต่อายุจักปี
ตั้งแต่น้อยนะครับ ประกวดมาตั้งแต่น้อย แล้วเรียนประถมก็ประกวดเดะ
น้อยส่ำ น้อยส่ำใด ส่ำ ส่ำนี้บ่ ส่ำนี้บ่ น้อยส่ำนี้บ่ส่ำ
ก็ประมาณนี้
ส่ำนี้บ่
บ่อันนั้น
อัน อันน้อย
ใหญ่โพดมันสิน้อยมัน
น้อยโพด น้อยน้อยส่ำนี้บ่
ประมาณส่ำนี้
ส่ำนี้ ส่ำนี้แม่นบ่ น้อยส่ำนี้ <laughs>
โอ้ ก็ประกวดมาตั้งแต่ประถมพู้นล่ะครับจนฮอดมัธยมก็ประกวด
อ๋อ เออเออเออเอาสาระสาระเออ ตั้งแต่ ตั้งแต่มัธ มัธยม
ครับ
อ๋อ แล้วบัดนี้ชนะตลอดแม่นบ่
บ่ครับ แพ้แหน่ชนะแหน่ครับ ไปแรกแรกก็บ่ได้อิหยังเลยบ่ติด
อ๋อ เออ
รางวัลอิหยังนำเขาเจ้าเลย แม่น
คิดจั่งใดตอนแรกคืออยากมาเป็นหมอลำ คิดว่า
มันบ่ได้คิดแต่แรกเดะครับ มันคิดแต่น้อย
อ้าว ติ
แม่นครับ
เอ้า เป็นหยังต้องแบบต้องมาเป็นหมอลำนามวิหค
บ่ยายมัก
อือ
เปิดหมอลำให้ฟังแต่น้อยน้อยพู้นครับ
เออ แล้วแล้วบ่
ก็เลยมักตั้งแต่พู้นมา มักร้องเพลงตั้งแต่พู้นมา
โอ้
แล้วก็
ยายเปิดหมอลำ
มักหมอลำแม่น ยายเป็นหมอลำเก่า
เอ้า ยายเป็นหมอลำเก่า
แม่น
อ๋อ เป็นนางเอกหมอลำบ่
แม่น
ยายเป็นนางเอกหมอลำหมอลำหยัง
แม่น
หมอลำขอนแก่น หมอลำ
จำบ่ได้เพิ่นบอกอิหยัง
เออ
ประทีปอิหยังของเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นเพิ่นมาลำอิหยังของเพิ่นบุ
ยายเป็นนางเอก นางเอกเก่าส่ำพ้อ อั่น อยู่ไสบ้านแบมอยู่ไส
อยู่ขอนแก่น
ขอนแก่น แสดงว่าเป็นหมอลำขอนแก่น
แม่นครับ
เลาชื่อหยัง
ยายเตี้ยน
ยายเตี้ยน แต่ว่าถ้าคนเห็นหน้าอาจสิรู้ว่าเลาเป็นผู้ใดพู้นเดะ <laughs> เพราะว่ามีเชื้อมีสาย ป๊าด ยาย ยายเป็นนางเอกหมอลำเก่า
ครับ
บัดนี้เป็นหยังคือได้อยากมาอยู่กับอ้ายนกตอนแรกคือบ่อยากอยู่กับ
ก็ก็คือตอนแรกเห็น
ได้มากันอือ
ตอนแรกมันประกวดเสร็จเนี่ยครับ รายการหนึ่งนี่ล่ะ
เออ
ประกวดแล้วก็จักสิเฮ็ดหยัง ก็เรียนจบพอดี
เออ
มัน มันพร้อมกันพอดีกับเรียนจบแล้วก็ แล้วก็ประกวดแล้วพอดี
เออ
นะครับ ตกรอบก็ เอ้า สิไปเฮ็ดหยังวะ คันสิไปเรียนต่อก็
เออ
ก็ ก็เป็นบ่อยากเรียน เป็นจั่งใดก็ย้านบ่จบนำนะครับ
เออ
แล้วก็ ก็เลยว่า เอ้า มีหมอลำขึ้นใหม่จั่งซี้
อันนี้จบจบ จบหยัง จบ ม. จบปริญญาตรี
จบป. ช่างไฟครับ ปวส
ปวส โอ๊ย ช่างไฟ ปวส
ก็สิ
บ่อยากเป็นวิศวะติ
หา ก็ว่าสิต่อวิศวะครับตอนแรก
เออ
แต่ว่าสิต่อวิศวะ แต่ว่าเกรดบ่ถึง
เออ เออ ว่าช่างไฟ ปวส นี่ก็เก่งอยู่เดะนี่
วิศวะมันสอบเข้าบ่ได้เลยครับ สองจุดศูนย์ศูนย์ มันสอบเข้าวิศวะบ่ได้
เออ
ครับ
แต่
ก็เลยว่าสิไปเรียนแนวอื่นไปสิให้จบปริญญาจั่งซี้ไปหางานเฮ็ดก็เลย
อือ
เอ้า
อืม
มีหมอลำอ้ายนกพงศกรเลาเปิดวงพอดี
โอ้ ปีแรก
แม่น
ปีแรกเลยแม่นบ่
แม่นครับ
แม่นคำปีแรกเนาะ เออ ลืมไป
แม่นครับ
ขึ้นเวทีอยู่ไส
ตลาดลาวบางปะกง
ครั้งแรกเลย ขึ้นอยู่กรุงเทพเลยติ
แม่นครับ
อ้าวเหรอ อ้าวเดี๋ยวๆแบมขึ้นอยู่กรุงเทพ อ๋อมามาขึ้นกลางวงเนาะขึ้นกลางวง
แม่นครับ
โอ้บ่ทันเคยเป็นหมอลำตอนนั้นเนาะขึ้นมาปุ๊บ
บ่ บ่เคย บ่เคยรำบ่เคยหยังเลยครับ บ่เคยหยังเลย
อยู่ตลาดลาวตอนนั้นฮือฮามากเลยเดะว่าเขาถามว่าเป็นผู้ใดพู้นเดะคือเสียงดีแรงแท้ซั้นเดะป๊าดถ้าได้เป็นวิศวะก็คงคงสิบ่ได้เป็น
แม่น <chuckles> ก็คือสิบ่ได้เป็นหมอลำ
แม่นบ่
แม่นครับ
ก็เลยขึ้นคณะพี่นกทีแรกบ่
แม่น
อ๋อแล้วบัดทีนี้อยากความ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 คิดแบมแต่แรกแรกมักหมอลำอยากเป็นตัวโกงรึอยากเป็นพระเอกตัวโกงรึพระเอกโกง
แม่น
แล้วบัดนี้เอ้าเป็นหยังคือบ่อยากเป็นพระเอกแรกแรกเลยบ่บ่มีบ่มีในไอดอลไอหยัง
ถามว่าพระเอกก็ได้บ่
อืม
แต่ว่าให้ ให้แบมไปรำโศก แบมว่าแบมรำบ่ม่วน แบบว่าแบมรำ
อะ
แบม แบมคิดว่าเจ้าของรำบ่ม่วนแหมครับ คือที่ว่าเป็นพระเอกบ่ได้ดอก
เออ
จั่งใดก็บ่ได้
แต่หน้าตาเอาหน้าตามีคนบอกว่าหน้าตาเป็นพระเอกเป็นจั่งซั้นซี้
แบมคิดว่ามัน มันบ่ได้นะครับ แบมรำแบมรำโศก
อา
รำก็บ่ม่วน รำ รำบ่ม่วนคือพระเอกแหม พระเอกรำ รำม่วนเดะครับ
เออพื้นฐานแรกแรกผู้ใดหัดรำให้แรกแรกเลยให้หัดร้องยายมีส่วนบ่มีส่วนบอก
ยายก็มี ก็มีเลาก็บอก
เลาเสียงดีบ่เสียงดีแรงบ่
ส่วนมากก็มีแต่คนในวงนี่ล่ะครับถาม หา
ยายเลาร้องเพลงได้บ่ตอนนั้น
โอ้เสียงดีครับ ยายเสียงดี
แสดงว่า
เสียงดีอีหลียาย
ยายเป็นคนรำได้
แม่น รำได้
ร้องได้อ๋อบัดใดมีเชื้อมีเชื้อสาย
แม่น
บ่ได้ว่าบ่ได้ว่าหัดอิหยังเลยแล้วก็เออแล้วก็มีน้องชายแม่นบ่น้องชายตามติดกันมาคนหนึ่งก็เสียงดี
ครับ
เสียงดีคือกันขึ้นมาเออพอได้กับอ่าระหว่างแบมกับน้องไผเสียงดีกว่ากัน
ก็พอได้
<laughs> ตอบแบบว่าห่าเที่ยน้องบ่นะบ่นะ
บ่มีผู้ใดเสียงดีจักคนเลยครับ
<laughs> ป๊าดเกือบแม่นเกือบแม่นได้เป็นวิศวะแล้วบ่ได้มาเป็นหมอลำเนาะเออแล้วบัดนี้ไลฟ์สดกลุ่มปิดมื้อแลงนี่
ครับ
เป็นตัวเดินเรื่องเลยเพลงพรหมพนมไพรเนี่ยเอ้ารู้สึกจั่งใดคิดหนักบ่เป็นตัวที่พี่นกเล่นไว้ไลฟ์สด
ถามว่าคิดหนักบ่
ครั้งเก่า
คิดหนัก
อ่าคิดตอน
คิดทุกอิริยาบถ ทุกท่าทาง สายตา การกระทำ กิริยา
เออ
เรา เราอยู่บนเวที ทุกอย่างที่เราทำ เราสิหันซ้ายหันขวาหรือเราสิเหลียวเบิ่งไผจั่งใด
เออ
สายตากิริยาเราต้องเหลียวเบิ่งแบบใด มือเราต้องเอาไว้จั่งใด
เออ
ท่า ท่านั่งเราต้องนั่งจั่งใด มันคิดเบิด คิดหลายเดะครับเนี่ย พอเราแสดงเป็นตัวหนึ่งให้คนเชื่อได้
เออ
คือจั่งตอนแบมเล่นบทด่าแม่อ้อนแม่นบ่
เออๆ
มันก็คิด สิด่าจั่งใดวะ กูบ่เคยด่าคนคักปานนี้จักเที่ยซั้นเดะ
อืม เออแต่ได้เล่นหลายบทเดะแม่นมื้อมื้อแลงนี่คืนเนี้ยคืนวันที่สิบหกกรกฎานี่
ครับ
กลุ่มกลุ่มปิดเนาะกลุ่มปิดนามวิหคเนี่ยเป็นครั้งแรกของแบมบ่สิได้เล่นบทลำชีที่เขาเล่นไว้แล้วที่ที่ทาง
ครั้งแรก
อ่าทางภาควิชามขเนาะเล่นไว้แล้วก็พี่นกก็เล่นไว้เดะ
ครับ เป็นครั้งแรกที่แบม
ก็ถือว่าเออ
แบมได้เล่นเป็นกะเทย
เออ
แล้วมันเป็นอีกหนึ่งบทที่คิดไว้ในใจว่าอยากเล่น อยากรู้ว่าสิแม่นอยากรู้ว่าเจ้าของสิเป็นกะเทยคือบ่
คิดไว้อยู่แล้ว แม่ง
อยากรู้ว่าพี่น้องสิว่าจั่งใด
ผู้ชายแท้เด้อพี่น้องนี่ คนเด็ก เด็กคนนี้ผู้ชาย ผู้ชายแท้ๆ ผู้ชายทั้งแท่ง แท่ง
อยากอยาก
แล้วแล้วเบิ่งมือ ขอเบิ่งมือแหน่ผู้ชายแท้บ่ ลองผู้ชายแท้บ่
ชายแท้ครับ
<laughs> อย่าเฮ็ดพี่น้องไปเหลือให้ผู้เดียว
ก็มีแต่พี่น้องว่ามีแต่พี่น้องว่า เอ้า แบม
เออ
ตอนแรกพี่นึกว่าแบมบ่แม่นผู้ชาย พี่นึกว่าแบมเป็นเกย์เป็นกะเทย
เออ
ก็เบิ่งเอาครับว่าเป็นผู้ชายหรือเป็นกะเทยหรือเป็นเกย์นะครับ
ไม่ พี่น้องอย่าหลอแหลกับมันเด้อพี่น้อง อย่าหลอแหลเด้อ ผู้หญิงผ่านมาตายญ้อนมันหมดเลยเด้อนี่ อย่าเหลาะแหละกับคนชื่อแบมนะ <laughs> อ่า อ่า คิดว่า คิดว่าตอนเย็นจะเต็มร้อยหรือเกินร้อย <laughs> เกินร้อย
ให้จักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้บ่ตอนนี้ คือบทบ่เข้าหัวเลยตอนนี้คือแบบ
เพราะมัน เออ
มันต้องเห็นท่าทางเอาท่าทางไว้ก่อนแหมตอนนี้
แต่แบม แต่แบม แต่แบมทำได้ทุก ทุกอย่างนะที่ผ่านมาแบมทำได้ พี่ แสดงว่าพี่นกแบบ
ก็ต้องท่าเบิ่งครับว่าว่าว่าจั่งใดว่า
มองเห็นแววแหละว่า
แล้วเล่นบทไอ้นกจั่งซี้แหมครับ
เออ
คือเราเล่นด้วยวิธีเรา เราไม่สามารถเล่นให้ดีกว่า บ่สามารถเล่นให้ดีกว่าไอ้นกได้ดอกแต่ว่า
แต่แต่ต้องเป็นตัวของตัวเองตัวของแบม
แม่นครับแต่ก็พยายามสิ สิให้ได้ครึ่งอ้ายก็ได้นะครับ หรือได้จักหกสิบเปอร์เซ็นต์ของอ้ายก็ได้นะที่อ้ายเล่นไว้
หรืออาจจะดีกว่า โอ้ย ให้ให้กำลังใจเจ้าของกำลังใจเจ้าของ
บ่บ่บ่คิดว่า
เออ
เล่นดีกว่าไอ้นกได้ก็โอ้สุดยอดแล้ว
เพราะว่า <laughs> กำลังใจบักคักเลยเนาะค่ะ เพราะว่าแบม แบมเก่งอยู่แล้ว เอาสู้ๆนะแบม ขอบคุณนะครับ วันนี้ก็มาสัมภาษณ์พระเอก พระเอกดาวรุ่งของเรา พระเอกอีหลีพี่น้อง พระเอกคักน้องแบมธนวัฒน์ นามวิหค ฝากไว้เนี่ยค่ะ ฝากช่องออนอัชรานำนะคะ ขอบคุณค่ะ